แจ็คกี้สวมใส่ชุดเจ้าสาว อย่าบอกนะจะสละโสดแต่งหนุ่มคนนี้ เรียกได้ว่าหลังจากที่โด่งดังแจ้งเกิดจากกระแสแม่น้องบอง ก็ทำให้นางเอกสาวสวยคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนฮอตประหลอดแตกมีงานเข้ามาไม่หยุดเลยจ้า ส่วนเรื่องสถานะหัวใจไม่น่าเชื่อว่าสวยแซ่บแถมฮาอารมณ์ดีขนาดนี้เนี่ยยังจะโสดอยู่ได้ไร้หนุ่มมาขายขนมจีบ ซึ่งสาวแจ็คกี้เคยเล่าว่าทั้งชีวิตมีแฟนคนเดียวคบกันนานถึงเจ็ดปี แต่ว่าสุดท้ายก็เลิกกันจากนั้นก็ครองตัวเป็นโสดมาตลอด ล่าสุดค่ะสร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อทางด้านสาวแจ็คกี้ได้เผยภาพในชุดเจ้าสาวแสนสวยกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งในชุดเจ้าบ่าว พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า อะไรนะ แจ็คกี้ชาเคอลีนอยากเปิดใจแล้ว เพราะอยากแต่งงานมีลูกตอนอายุ ยี่สิบเก้า นี้ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าหนุ่มข้างๆคนนี้คือคนที่ทำให้ชีแจ็คกี้เป็นฝั่งเป็นฝาหรือเปล่า งานนี้หนุ่มผู้โชคดีจะมาครองใจสาวแจ็คกี้จะเป็นใคร ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็ติดตามกันได้เลย ในรายการ เติ้ลรู้โลกรู้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา ยี่สิบ นาฬิกาทาง Facebook นางแมวป่า YouTube นางแมวป่า นั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ